13 เมตรบ่ค่ะ
10 ปลายเม็ดน้อยๆ
3 เมตรตัวนี้มานี่ แต่ทางนี้น่ะบ่ฮอด ทางนี้ไปนี่น่ะบ่ฮอด
23,000
โดย
พี่น้องเนาะตัวนี้เด้อตัวนี้มันนี่ มาหาเสาไฟนี่บ่ มานี่ แล้วไปนี้เนาะ เข้าไปหัวหัน ฝั่งนี้นี่23อันนี้ ฝั่งนี้24ฝั่งนี้21ผู้ โอ้มันกลุ่มบักกว้างๆนะถ้าตามนี่นะ
แต่มันบ่ฮอดพุ่นเพิ่นว่ามีแต่ฮอดแต่รักษาภัยนี้เพิ่นว่า
บ่ฮอดมันก็ต้องตามขอบท้องนี่ติ
แม่ตอนนั้นน่ะเป็นหลักบ้าน
คุณเอาสิโอเคอยู่บ่สำหรับเจ้าอยู่ซั่น
มันบ่มีก็อยู่ไปหั้นแหล้วก็บ่อยาก
บ่มีจำเป็นสิแล้วบ่
โดยก็บ่อยากไปอยู่บ้านอื่นแหน่ค่ะโดยขอบใจ
สู่ อัน นั้นนะ เด้อไปสู่อันน้องกินนี่ ไป เอาพี่น้องเนาะกราบสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เบอร์สุขูสู่คนคือเก่าพี่น้องเอ้ยบ่ว่าสิอยู่ใน และก็ต่างประเทศเนาะพี่น้องเนาะก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่เตียงทอง channel คือเก่าเนาะ มื้อนี้บ่เตียงก็มาอยู่บ้านหนองโกมพี่น้องเอ้ยนครไกสอนพรหมวิหารแขวงสะหวันนะเขตเนาะ บ่เตียงมาเบิ่งที่เบิ่งทางให้ อันน่ะน้องนุ่นพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ที่ กำลังสิย้ายที่ย้ายทาง ตอนนี้ กำลังหาอยู่ซอกหา แต่ว่าทางบ่าวแสนนี่ บอกว่าให้บ่เตียงมาเบิ่งซอยที่หม่องเรา มาเบิ่งไว้เนาะทางเอ้ยป่ามาเบิ่งไว้ว่าที่น่ะ 20,000 บาท แต่ว่า มันหอมพี่น้องเอ้ยเนาะ บ่าวแสนก็เลยให้มาเบิ่งว่ามันสมมาพาควรเอาบ่หรือว่าจังใดแต่มันอยู่ในบ้านพี่น้องเอ้ยอยู่ใจกลางบ้านเลยแหละนี่เนาะ หม่องสี่แยกพอดีนี่ พี่น้องเอ้ยนี่ก็หนทางบ่
โดยทาง
สบายดีเด้อป่าเด้อน้องนุ่นพี่น้องเอ้ยเนาะ อันมองใดค่าใดก็ที่เพิ่น
โดยค่ะนี่แหละค่ะพอลูกไปหัน
ใช่นะ
นี่ของ แม่หอแม่ตัวนี้ลูกตัวนี้ ไปหาหัว
หานี่มาหานี่นี่มาหานี่
โดยหัว
แล้วก็ออกมานี่
ออกมาหดหัวตัวนี้ หาหดประมาณหมกไปยืนนี่
เอ้า บัดลักไพ่มันคืออยู่ทางในใช่ไหม
โดยแล้วภายใน
คานนี่มานี่ 20,000 นะ
23,000 เลย
23,000 อีกเลย
โดยเพิ่นว่า
ขึ้นอีกเลย
โดย
อ้าวโอ้ย
วางหันว่า 20,000 ขึ้น 23,000 แล้ว
เอาพออันนี้ได้ซะ มันบ่ตานทางก็ว่าสมมุติว่าเฮา
เพิ่นก็เที่ยวหัน เที่ยวเพราะว่าวางหันมันบ่มีคนอยู่เนี่ยเพิ่นก็เที่ยวอยู่นี้ ถ้าเขามาตั้งเฮือนใส่แล้วเพิ่นก็เที่ยวอยู่นอก
อ้าว เนาะ
เอามาเป็นเฮือนเจ้าของที่เพิ่น เฮือนหลังนั้น
อันนี้บ่เฮือนอันนี้เฮือนได้แล้วนี่บ่ บ่เนาะ สิเฮ็ดหมดได้สิเฮ็ดไปแบบใด เฮือนซานสิเฮ็ด ปุ๊ก
ได้แต่เฮือน
เนาะ
บ่มีหม้องปลูกเครื่องใส่
อย่าว่าแต่บ่มีหม้องปลูกเถาะนี่ห้องน้ำห้องในสิไปอยู่ไส มันโอ้ มานี่เนาะลักมันเนาะอันนี้ทางเนาะ
ประมาณของเขายืนนี่แหละแถวนี้แหละ
เท่าไรก็แทกเพิ่นเนี่ยเท่าไรก็
อันนี้มันทันได้แทกนะ มีแต่ดวงเอานะประมาณ13 เมตรบ่เพราะว่า
10 ปลายเม็ดน้อยๆ
3 เมตรตัวนี้มานี่ แต่ทางนี้น่ะบ่ฮอด ทางนี้ไปนี่น่ะบ่ฮอด
23,000
โดย
แต่ว่ามีใบตาดินอันนี้บ่มีขอบทอง
ขอบทองขอบทองมันจะมันอยากหักนี่นี่ค่ะ
อ้าว สร้างว่าแท้ พี่น้องเนาะตัวนี้เด้อตัวนี้มันนี่ มาหาเสาไฟนี่บ่ มานี่ แล้วไปนี้เนาะ เข้าไปหัวหัน มันก็ถามว่าดินอยู่ในบ้านในเมืองมันก็ เหมาะสมกับเงินอยู่บ่พี่น้องมันก็ถือว่าเหมาะสมอยู่แต่ว่ามัน จะหอมมาแหล้วเนาะ ถ้าไปลังอีกจัก 4-5 เมตรก็สิใครอยู่ คือปลุกเคลื่อนชนิดก็เต็มอันเนี้ยเลยนะ
ประมาณ10 เมตรแต่นี่เขาไปนี่แต่บ่ฮอด
ปลูกเฮือนกับหลังบ่ใหญ่ปานใดก็ได้อยู่ และไปหัน แล้วก็ อันนี้ก็จงข้างๆไว้นี่ห้องน้ำ แล้วก็พอได้ลมรถ <laughs> จะเอ่ยว่าได้ซะ
มันบ่มีหม่องเอาแล้วบ่อีหยัง
นี่ไม่นี่
โดยบ่มีหม่องเอา ทางเฮาก็ได้หา หมดแล้วนะ มันแพง
ไปพุ่นก็ได้เนาะ ยับไปว่ามันห่ม มันแดดโพด เฮ้ย อยู่นั่นมัน อยู่หม่องอื่นน่ะมันแพงใช่บ่
โดย แพง หม่องแสน แสนปลายนี่แหละ
เอ้า ที่หม่องเจ้าบอกว่า 50,000 ตะกี้เด้
หม่องบ่ 50,000 น่ะมันเป็นของทหาร บ่มีขอบทอง
เห็นบ่ เฮาเว้าแล้ว
โดย มัน 15 คูณ 30 อะนะฮะ แต่มันบ่มีขอบทอง
เพราะว่าถ้าดินบ่มีขอบเฮ็ด บ่มีขอบทอง มีแต่สิทธิ์นำใช้ สิมันเป็นดินของพนักงาน
โดย
หรือว่าเป็นของที่ว่ารัฐบาลเพิ่นแบ่งจัดสรรให้อยู่
โดย
สมมุติว่าเพิ่นสิขายนี่ก็สามารถขายได้ แต่ว่าไปเฮ็ดหยังอย่างอื่นบ่ได้เลย ไปเจ้าสิเอาไปจำนองจำนำ ไปเฮ็ดหยังก็บ่ได้น่ะ
โดย บ่ได้
เฮามีแต่สิทธิ์นำใช้ ใช้ดินผืนนั้นอยู่ได้ซื่อๆ นะ
โดย
แต่ว่าเจ้าเฮ็ดอย่างอื่นบ่ได้ มันบ่เบ็ดเสร็จเด็ดขาดก็คือเก่า เฮาเว้าแล้วมันยุ่งยากอยู่ ถ้ามันบ่มีขอบทอง อันขอบทองอันนี้น่ะเพิ่นแยกออกมาแล้วบ่ มันมีแต่ส่วนของมันนี่ตัวนี้บ่
โดย แต่ว่าอยู่ในอิหยังมันบ่ตรงกันนะ แบบอิหยัง
ฮะ
คือว่า 23 เมตร 23 เมตรมันไปฮอดพุ้น
23 เมตร
โดย เนี่ย ใส่ในโทรศัพท์มาเบิ่งแล้ว มันบ่ตรงกันนะ เพราะว่าเจ้าของที่เพิ่นว่ามันบ่ฮอด 23 เมตร มีแต่ 10 ปลายเมตรอะนะ
ฝั่งนี้นี่ 23 อันนี้ ฝั่งนี้ 24 ฝั่งนี้ 21 พู้น โอ้ มันกุมบักกว้างๆ นะ ถ้าตามนี่
บ่ฮอดพุ้น เพิ่นว่ามีแต่ฮอดแต่หลักเสาไฟนี้ เพิ่นว่า
บ่ฮอดมันก็ต้องตามขอบทองนี่ติ
แม่ ตัวนั้นน่ะเป็นหลักบ้าน แต่ว่ามันบ่ตรงกับในโฉนดนะ มันตัวเลขมันบ่ตรงกัน เพราะว่าเฮาเบิ่งนะ
บ่ตรงก็บ่ได้นะ เฮาต้องเอาตามตัวเลขนี่แล้ว โดย เจ้าเฮ็ดมาจะใช้ซะ แม่นบ่ล่ะ
พระเจ้าเพิ่นอายุเท่าไหร่ เห็นอย่างนี้นี่
เอ๊ะ
เพิ่นมายืนยันว่าฮอดในหลักเสาไฟมานี้
มันขอบทองรุ่นใดอันนี้ คือเก่าแฮงแท้ รุ่นเก่าบ่
บ่ฮู้นำเพิ่นนะ ถามว่า3 เมตรแล้วมันยาวฮอดพุ่นแล้วเขาว่า
โอ้23 เมตรมันพุ่น
เลยฮอดสุด
เกือบฮอดรถเนาะพุ ฮอดแล้วพุ่นน่ะ แล้วบัดนี้21มันต้องฮอดพุ่นแหละ อ๋อมันต้องมี ให้พ่อบ้านมาเบิ่งให้คักแน่ล่ะบ่
พ่อบ้านยังบ่ทันมา
แน่ ต้องหาพ่อบ้านเพิ่นยังเบิ่งคักแน่ได้ <laughs> แต่ก่อนที่ซื้อสิ
ให้พ่อบ้านเบิ่งเฮาพยายามเพิ่นมื้อน่ะเพิ่นว่ามันบ่ฮอดพุ่นว่ะ
ฮะ
บ่ฮอดเพิ่นว่า
บ่ฮอดแบบใดก็
บ่ฮอดใน3 เมตร
มันบ่ฮอดแล้วเขาเฮ็ดมาแต่ไสซะ
เพิ่นว่าบ่ฮอด บ่ฮู้นำเพิ่นแหละ เพิ่นว่าบ่ฮอด
แต่เฮาซื้อเฮาก็ต้องเอาตามนี้ติ
แม่นอน สนุดยังบ่ เจ้าเมียนแล้วนะคะ
เจ้าของที่บ่
แม่น
โดยสบายดีเอ้ย <laughs> มาเบิ่งเรื่องที่ให้ไอ้ปลานี่แหละ
มันบ่ตรงกับในโฉนดนะอันนี้ให้เบิ่งตามมาเบิ่งนะ
ใช่สะผู้ใดสิขายเหล้าหั่นบ่เจ้าหั่นบ่
แม่นเราเป็นแม่ แต่ลูกเราสิขายนะเราเป็นแม่
อันนี้มันใบตะดินตัวเก่าแล้วเนาะเฮ็ดจักปีแล้ว
เพิ่นก็ซื้อต่อจากเขานะเพิ่นนะ
ว่าจะมันผิดเพี้ยนไปหลายอยู่ดิน เพราะว่าถ้าเอาตามนี่มันกว้างกว่านี้
เพิ่นว่าตัว3 เมตรมันสิฮอดพุ่น แต่เพิ่นว่าบ่ฮอด
มันก็ย้อนแย้งมีหยังหลายอย่างอยู่ย้าน ต้องเอา อันนั้นมาคักแน่เอาอันนั้นเจ้าหน้าที่ กรมทรัพย์สินที่ดินมาคักแน่มันต้องมาวัดแทกเบิ่ง ให้เพิ่นเอาดาวเทียมมาจับเบิ่งอ่ะเอาเอ้ย ก่อนที่ซื้อ แต่ว่าแบบนี้มันบ่โอเคปานใด เพราะในใบตาดินอีกแบบหนึ่งแต่ว่าในนี่แบบหอมกว่า
เลย เพราะว่าดินเนี่ยนายบ้านปันให้นะ ปันให้แม่ผู้หนึ่งเราบ่มีเนาะอีค่ะ
อืม
เพิ่นทุกข์ยากแบบเฮานี่แหละ
อืม
และพ่อบ้านน่ะปันให้
อ
ปันให้แล้วบัดนี้เราก็ขายต่อให้ผู้นี้
ื ม อืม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 
ปันแล้วเราก็มืออยู่นำลูกเราแล้วเราขาย และผู้นี้น่ะซื้อเอา ซื้อแล้วมาขายให้เขาต่อบัดนี้
ຊື່นี่ก็บ่ได้แม่นชื่อเราอีกบ่
บ่มันเป็นชื่อของเจ้าของที่เดิมค่ะ เพิ่นขายแล้วเพิ่นเมื่ออยู่บ้านนำลูกเพิ่น
คือมันหลายอย่างหลายแนวสลับซับซ้อนแท้ ยังเป็นชื่อเราอยู่ แต่ซื้อขายต้องเอาซึ่งต้องเอาเรามาแปะโป้นำได้
แล้วมาบ่ได้แล้วเราไปอยู่ทางไหนเลย23,000เพิ่นว่าบ่แม่น20,000
ขึ้นอีกล่ะ
เลย
เออ
ตะกี้หาลูกเพิ่นว่าถ้าได้20,000แล้วเฮาขายว่า
อืม
ตอนเฮามาถามใหม่ๆค่ะบัดพอเฮาได้มาซื้อแล้วว่า23,000
โอ้ยเนาะ อืม
สายไฟนี่ให้เพิ่นย้ายเพิ่นก็บ่ย้ายเนาะเพิ่นว่าซื้อก็
โอ้มันบ่ง่ายแล้วนี่
เนาะเพิ่นย้ายมาได้แล้วเนาะ
มัน บ่ง่าย มันง่ายบ่ได้
เออตั้งเรือนน่ะมันคุงเรือนอยู่แล้วตั้งเรือนน่ะ
อืม ต้องแปะแหล้วแปะแล้วหลังเฮือนน่ะ
โดย แม่ละเรือนตัวนี้นำมีสองเส้นน่ะ
อืม เอาปุ๊กก็ต้องยับมาพี่แล้ว ฝั่งนี้ ก็ได้ บ่ว่าถ้ายาวก็ไปฮอดสักกอไม้ให้กกม่วงไปอยู่ ปลุกใส่อยู่พุ่นเฮือน นี่หน้าบ้านหน่อยหนึ่งก็ บ่ถ้าว่าตามใบตาดินนี่มันก็โอเค20ปลาย20ปลาย ฮอดพี่แล้วแต่เบิ่งฮอดพี่ ยันฮอดพี่แล้วก็เข้าไปในพุ่นอีก
เพิ่นว่าหาลักไผไปหั่นน่ะเป็นลักบ้านเพิ่นว่าซั่น
อืม ยันเฮ็ดใบตะลินนะนี่กวมเบิดซื่อๆนะแต่ว่าบัดนั้นแบ่งเฮ็ดเป็นรวมมาซื่อ
โดยย้านแนวนั้นแหละ
ยันประมาณนั้นแหละเบิ่ง มันก็บ่โอเคแล้วบ่เพราะว่าบัดเฮาซื้อแล้วนี่เฮาเสียเงิน เสียภาษีแต่ละปีมันก็ต้องเสียตามใบตาดินได้
โดยได้เสียเพิ่มออกไปนำ
เออเฮาเสียเบิดบัดว่าเฮาได้อยู่เท่านี้มันก็บ่โอเคปานใด หม้องอื่นบ่มีบ่ซั่นน่ะก็เท่านี้
มีแต่หม้องบ่มีขอบทอง
เฮาเว้าได้นะ
และหม้องมีขอบทองน่ะแพงหม้องแสนปลายคือเขาว่าแหละหม้องมีน่ะ
มันยากยาก อื แสนปลายนะจักเม็ด
เฮาได้ยินเพิ่นว่า ถ้าได้มีเงินฮอด 150,000 นี่ได้เพิ่นว่า มันบ่มีฮอดพุ่นแล้วมันแพง กว้างเพิ่นว่าฮะ
150,000
เพิ่นว่าถ้ามีเงินบ่ฮอดแสนนี่บ่ได้ดอกเพิ่นว่า มันได้ก็พอแบบนี้แหละ
บ่มันปัญหามันแบบเจ้าบ่จากอยู่บ้านนะเรื่องของเรื่อง
โดย
ถ้าหมู่บ้านอื่นน่ะมันแถวอื่นนะเฮาหาให้ได้ มีแต่เพิ่นชอบเพิ่นชิมมันก็ กว้างกว่านี้ประมาณพี่โอ้แม่นเบิดเลยเบิ่งนี่น่ะ40,000ดินจัดสรร นี่ใบตาดินให้คักแน่ เพิ่นเฮ็ดให้เบ็ดเสร็จทุกอย่างอยู่ในหั้น เพิ่นสิจัดเป็นล็อกแผ่นล็อกนึง
แถวหลัก12นี่มีบ่
หึ
แถวหม้องหลัก12นี่
จะมีมันอยู่นอกอยู่ริมทางใหญ่พี่มันน่ะแพง คือว่านะถ้าเข้าไปในแถวในเลยบรรทัดไปหน่อยนึงนะมันบ่แพงปานใด มันอยู่แถวริมนี่นะมันอยากแพงคือว่านะมันแตะบ่ได้ดอกแถวนี้นะ แฮ่งใกล้แถวตลาดโลกนี่แฮ่งแล้ว กายบรรทัดก็ไปหน่อยนึงในมีอยู่ แถวบรรทัดนั่นก็พอมีอยู่ แต่มันหั้งจะแพงหั้นแหละ แต่มันก็ใครอยู่มันดินจัดสรรนะ มันมีใบตาดินขอบทองอีหยังคักนี้ แต่ว่าอันนี้ก็คำจบเจือดีๆก็ใครอยู่ แต่ว่าได้คือเพิ่นเอาสิโอเคอยู่บ่สำหรับเจ้าอยู่ซั่น
มันบ่มีก็อยู่ไปหั้นแหล้วบ่อยาก
บ่มีจำเป็นสิแล้วบ่
โดยก็บ่อยากไปอยู่บ้านอื่นแหน่ค่ะ
น้องนุ่นเขาบ่อยากไป ไปบ่อยากไปไกลบ้านบ่ติแล้วเนาะ เคยอยู่บ้านนะ มันสิอดอยู่เท่านั้นแหละซั่นบ่ ทางนี้ก็
โดย
มีแต่พออยู่ไปก่อนสิเนาะ
โดย
มีแต่มาหาเงินหาคำได้ก็ คือลูกเต้าใหญ่ก็จังไปหาชื่อเอาใหม่อีกเท่านั้นแหล้ว เด้ซะเนาะมันบ่มีแล้วเด้พี่น้อง ถ้ามันมีก็เป็นแสนปลายพู้นเอาเงินมาใช้ ถ้าปลูกเรือนน่ะก็สิได้อยู่นี่เรือนธรรมดานี่แหละ 3-4 ห้องนี่แหละ แล้วก็เหลือข้างๆอันน้อยหนึงเฮ็ดห้องน้ำ เรือนครัวได้อยู่หน้าบ้านก็น้อยหนึงน้อยหนึงนั่นแหละพอดีสุดเนาะพี่
หน้าบ้านบ่มีดอกมีแต่ทางนี่แหละเป็นหม้องเล่น เป็นหน้าบ้านอะ
เอาข้างๆนั่นแหละเพราะว่าเราปลูกเรือนมันก็บ่ได้เต็มมันพี่แล้ว ก็แบ่งเอาประมาณมาหา6 5 6 7 8 เมตรมันก็ได้ เฮ็ดได้ซะเนาะ บ่มีเลยมันหายากก็ดอก ມີແຕ່ເຈົ້າໄປອັນນັ້ນໃຫ້ອັນນັ້ນໃນບ້ານມາ ອັນນັ້ນເບິ່ງກັບເທື່ອ ແລ້ວກໍຄັນວ່າເຈົ້າໂອເຄຕົກລົງກັນເອົາ ແລ້ວກໍຄືຈະບອກຄຸຍກັບບ່າວແສນເທົ່ານັ້ນແຫຼະ.
ໂດຍ.
ມັນຢູ່ນຳເຈົ້າຫັ້ນແຫຼະ ເພາະວ່າມັນເຈົ້າເປັນຄົນຢູ່ເດ້ຊີ້ນະ.
ໂດຍ.
ແຕ່ກີ້ວ່າຈະໃຫ້ຫາເບິ່ງໂຕມັນກວ້າງກວ່ານີ້ແດ່ ໂຕມັນຢູ່ໃຫ້ມັນໄດ້ພື້ນທີ່ຄືໝ່ອງເກົ່າ. ເພາະວ່າມັນມີແຄ່ສິດນຳໃຊ້ນະ ມັນເຮັດຫຍັງບໍ່ໄດ້.
ແລ້ວໝ່ອງບ້ານເຮົານະມີຢູ່ແສນປາຍແຫຼະ ເພິ່ນຢາກຂາຍ.
ຢູ່ໃສນະ?
ຢູ່ໃນນີ້ເດ້ ຢູ່ລຸ່ມນະ ເສັ້ນລຸ່ມນະ.
ກວ້າງບໍ່? ຈະໄປເບິ່ງບໍ່?
ກວ້າງ ໄດ້ຢູ່ເຮືອນສາມຫຼັງນີ້ແຫຼະ.
ແສນປາຍ.
ໂດຍ.
ມີໃບຂອບທອງແນ່ຕິ?
ມີ.
ເວົ້າເລື່ອງເງິນນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງ ໄປຮອດພຸ້ນ ພໍແສນໄປເບິ່ງດູວ່າຕົວນັ້ນ.
ຍັງ.
ແສນເທົ່າໃດເພິ່ນເນາະ?
ຮູ້ແຕ່ເພິ່ນວ່າແສນປາຍ ແສນປາຍເທົ່າໃດເພິ່ນວ່າ.
ຍັງທັນໄດ້ເວົ້າອີກ?
ບໍ່.
ອັນນັ້ນ <laughs> ຫວຍບໍ່ເດັດຂາດ ຈັກໜ້ອຍ
ວ່າເຮົາບໍ່ມີເງິນຮອດພຸ້ນແລ້ວ ເຮົາບໍ່ໄດ້ຖາມເພິ່ນນະ ເພິ່ນເວົ້າວ່າແສນປາຍ.
ຈັກໜ້ອຍບັດມັນເວົ້າກຶ່ງໄວ້ນະເນາະ ໂດຍ ກໍເຫັນເຮົາວ່າຈະໄປເອົາດີ ມັນຂຶ້ນນີ້.
ໂດຍ.
ເວົ້າອັນນັ້ນເປະໆໄດ້ໃຄຢູ່ເນາະ. ເຮັດໄດ້ໃສ່ອີຫຼ້າຢູ່ນຳໃຜນະ ເປັນຜູ້
ຢູ່ນຳເອື້ອຍ.
ໄປ ມີແຕ່ແນວນັ້ນແຫຼະ ເຈົ້າໂອເຄຢູ່ບໍ່? ຫຼືວ່າແນວໃດ ເຈົ້າວ່າຊິຫາມື້ອີກກ່ອນບໍ່ ສຳລັບເຈົ້າ?
ຫາກໍບໍ່ມີ ບັດນີ້ເຮົາຫາແລ້ວ
ມັນບໍ່ມີແລ້ວ.
ໂດຍ ເພິ່ນເວົ້າຫາມັນແພງ ຄືເຮົາວ່າຫັ້ນແຫຼະ ມັນບໍ່ມີ. ຫາແລ້ວ.
ມັນຈະເອົານີ້ ຊິເອົານີ້ກ່ອນບໍ່ ຄວາມຄິດ ແຕ່ວ່າ
ເອົານີ້ ເອົານີ້ແຫຼະ ມັນບໍ່ມີ.
ມັນບໍ່ມີແລ້ວເນາະ.
ເພິ່ນວ່າໄປຢູ່ໂພນສິມ ລູກກໍບໍ່ຢາກໄປແດ່ຫັ້ນນະ. ເຮົາກໍບໍ່ຢາກໄປປານໃດ ລູກກໍບໍ່ຢາກໄປ.
ມີແຕ່ວ່ານີ້ແຫຼະ ກໍອົດຢູ່ນຳນີ້ກ່ອນ ໂດຍ ຊິໄດ້ບໍ່? ໄປ ມີແຕ່ວ່າອັນນັ້ນກໍໂທຄຸຍບອກກັບບ່າວແສນ ໂອເຄ ອັນນັ້ນກໍໃຫ້ເຈົ້າຄຸຍຕິດຕໍ່ກັນໃນບ້ານໄວ້ ແລ້ວກໍມາເຄຍເບິ່ງຄັກແນ່ວ່າມັນຊິບໍ່ມີບັນຫາອີ່ຫຍັງພາຍຫຼັງ ເບິ່ງໃຫ້ເພິ່ນມາແທກມາຫຍັງເບິ່ງຄັກແນ່ ແລ້ວກໍຈັ່ງວ່າກັນພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ມັນມີໂສະໂນດທີ່ດິນ ມັນກໍບໍ່ຢາກມີບັນຫາປານໃດດອກ ແຕ່ວ່າມັນຊິບໍ່ຕົງກັບນີ້ ເພາະໃນໂສະໂນດມັນກວ້າງກວ່ານີ້.
ໃນໂສະໂນດມັນຍາວຮອດພຸ້ນ.
ແຕ່ວ່າເພິ່ນວ່າແຄ່ນີ້ ນັ້ນນະ ເພິ່ນເຮັດເປັນຂອງລວມບໍ່?
ໂດຍ ເປັນຫຼັກບ້ານ
ເປັນຫຼັກບ້ານ ເພິ່ນມາຢູ່ໃກ້ຫຼັກບ້ານອີກເນາະ.
ໂດຍ.
ແຕ່ຫາກະຢ່າດອກ ມາຂ້າງພີ້ແຫຼະ. ໄປ ສະຊິເມືອສົ່ງຢູ່ເຮືອນພຸ້ນລະ ມັນຮ້ອນແດດ. ໂດຍ. ເມືອເດີ ແຕ່ວ່າບໍ່ໄດ້ໄປໃສຕໍ່ແລ້ວບໍ່?
ບໍ່ ບໍ່ໄດ້ໄປ.
ໄປ ໄປ ໂອ້ຍ ຮອດແລ້ວ ຮອດແລ້ວ ນ້ອງນີ້ເນາະ.
ໃສ່ຫ້ອງສອງ.
ກໍ ອຶບ ນາງເອີຍ ເອົາຂະໜົມໄປຝາກນ້ອງແດ່ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຜົມບໍ່ໄດ້ຊື້ໄປສັ່ງຊ້ຳ ມີແຕ່ເອົາໄຂ່ນະ ເອົາໄປສູ່ ອັນນັ້ນນະ ເດີ ໄປສູ່ອັນນ້ອງກິນນີ້. ໄປ ສະມີແຕ່ເຮົາກໍຊິໄປວຽກຕໍ່ກ່ອນເດີ.
ໂດຍ.
ແນວໃດກໍດຽວຈຶ່ງໂທບອກບ່າວແສນມານັ້ນກັນ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ.
ໂດຍ.
ເຮັດໄດ້ ມັນມີຢູ່ບ່ອນກວ້າງ ແຕ່ມັນແພງ ເປັນແສນປາຍພຸ້ນແຫຼະ. ນັ້ນກໍເຮົາກໍບໍ່ມີປັນຍາແລ້ວ ເວົ້າຕົງໆແຫຼະ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ບາງສີ່ຫ້າຫົກໝື່ນນີ້ຍັງໂອເຄ ສູ້ໄຫວຢູ່.
ໂດຍ.
ແຕ່ກັບຈະຖາມນຳເບິ່ງຄັກໆ ກັນບ້ອງມອງ 50,000 ນະ ໃຫ້ນາຍບ້ານໄປເບິ່ງຄັກໆ ແລ້ວເພິ່ນຢັ້ງຢືນເບິ່ງຄັກໆ ວ່າມັນເຮັດໄດ້ບໍ່?
ໂດຍ.
ວ່າຖ້າໄດ້ກໍຈັ່ງວ່າກັນອີກເທື່ອໜຶ່ງເນາະ.
ໂດຍ.
ຄັນບໍ່ໄດ້ກໍດີ ຄັນມັນມີບັນຫາກໍຈັ່ງຊິມາເອົາຕົວນີ້ກໍໄດ້. ເພາະວ່າຕົວໃດມັນກໍຕາຍໂຕຢູ່ແລ້ວເດ້ ຕົວນີ້ກໍ
ໂດຍ.
ເອົາມື້ໃດກໍໄດ້. <sighs> ໄປຊັ້ນເອື້ອຍ ໄປອັນນະ ພັກຜ່ອນ ຮ້ອນແດດເນາະ.
ໂດຍ ຂອບໃຈຫຼາຍໆ.
ໂດຍ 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 ເອົາ ສະບາຍດີປ້າລຸງແດ່ເດີ ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງເດີ. ບໍ່ເປັນຫຍັງລະ ບໍ່ເປັນຫຍັງ. ໄປ ໄປ ບັກຫຼ້າ ໂດຍ ແລ່ນມາຮັບໄດ້ ໄປ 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 ໂດຍ ໂດຍ. ລະບ່າວບໍ່ໄດ້ເຂົ້າໄປເດີ ລະບ່າວພາໄປວຽກ. <laughs> ໄປພີ່ນ້ອງເອີຍ ເດີນທາງກ່ອນ ມາເບິ່ງທີ່ເອື້ອຍປາເນາະ. ຈຳນວນ 20,000 ບາດ ຕະກີ້ແລ້ວເວົ້າບັດເອົາວ່າຊິເອົາແທ້ໆ ບັດວ່າ 23,000 ບັດນີ້ເຈົ້າຂອງທີ່ກໍ ປູ້ ຂະໜາດ ແຕ່ວ່າມັນມີໂສະໂນດທີ່ດິນ ມີໃບຕາດິນຂອບທອງ ແຕ່ວ່າມັນຫ້ອມຫັ້ນນະ 10 ປາຍແມັດນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ 10 ປາຍແມັດນີ້ແຫຼະ. ແຕ່ວ່າເບິ່ງໃນໂສະໂນດນະ ມັນ 21 ແມັດຄູນ 24 ແມັດນີ້ແຫຼະ ຝັ່ງໜຶ່ງ 23 ບໍ່ຕຽງເບິ່ງ ແຕ່ວ່າມັນໃກ້ດິນລວມນະ ໃກ້ດິນໝ່ອງຢ້ານເພິ່ນແຍກອອກໄປເຮັດຫຼັກບ້ານ ເປັນເສົາຫຼັກບ້ານຫຼັກເມືອງນະພີ່ນ້ອງເອີຍ. ມັນກໍຈັ່ງໃດຈັ່ງໃດຢູ່ເນາະ ແຕ່ວ່າມີໂສະໂນດທີ່ດິນຄັກແນ່ ໃນໂສະໂນດນະມັນກວ້າງກວ່າຫັ້ນ ແຕ່ວ່າບັດຕົວຈິງເພິ່ນວ່າຊິຂາຍນະ ມັນຫ້ອມໜ້ອຍໜຶ່ງນະ ຫ້ອມຫຼາຍເຕີບຫັ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ. ແບບນີ້ນະ ຄັນລາວຊື້ອີ່ຫຼີກໍມັນກໍສະແດງວ່າເຮົາໄດ້ຊື້ໃນຈຳນວນທີ່ດິນກວ້າງ ແຕ່ວ່າໄດ້ຢູ່ໜ້ອຍດຽວຫັ້ນນະ.
มันก็ เอ้า เดี๋ยวจั่งว่ากันพี่น้องเอ้ยเนาะ เดี๋ยวจั่งใดก็หาเบิ่งอีกก่อน ถ้ามันบ่มีอีหลีก็จั่งไปคุยกันในบ้าน แล้วก็จั่งว่ากันเนาะ ลาวก็ว่าโอเค อยู่ได้ส่ำนั้นพี่น้องเอ้ย หม่องอื่นมันก็เป็นแสน แสนปลายพู้นเนาะ <sighs> ผู้ใหญ่ทั้งบ่แสนมาสิซื้อให้พี่น้องเอ้ย บ่แสนให้บ่เตียงมาเบิ่งนำกัน ก่อนสิตกลงเอาว่าซั่นเนาะ เอา โอเค จั่งใดก็ขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเบิดสู่ผู้สู่คนที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปจนจบ แล้วก็บ่ข้ามโฆษณาเนาะพี่น้องเนาะ จั่งใดก็ถ้ามีความคืบหน้าจั่งใดบ่เตียงก็สิมาแจ้งให้พี่ให้น้องได้รับได้ชมนำกันเนาะ สำหรับที่ใหม่ของเอื้อยปลาหรือว่าน้องนุ่นพี่น้องเอ้ยเนาะ สำหรับมื้อนี้ไปก่อน สบายดี อยู่ดีมีแฮง ไป